สวัสดีครับครัวคุณไปป์รีวิวกลับมาอีกแล้วครับกับ EP 1 ครั้งที่แล้วเป็น EP 0 ปีที่แล้วนะครับโควิดยังอยู่กับเราไม่ไปไหนนะครับแต่ที่เรามีเพิ่มเติมขึ้นมานั่นก็คือเจ้ามี่ Smart Oven ขนาด 12 ลิตรนะครับมันเป็นเตาอบที่เขาบอกกันว่า เป็นเตาอบที่อบขนมอร่อย ทำเมนูได้หลากหลายนะครับครัวซองกรอบนอกนุ่มในนะครับขนมปังกรอบที่ขอบแต่เนื้อในเนี่ยนุ่ม เป็นเหตุที่ผมก็สงสัยนะว่าเฮ้ยจริงเหรอวะทำไมคนมันพูดถึงแต่ในแง่ดีเปรียบเทียบกับแบรนด์ดังราคาหมื่นกว่าบาทอันนี้ผมได้มาวันที่15 เดือน 5 ใน Shopee นะครับราคา 1,670 บาทอาจจะไม่ใช่ราคาที่ถูกสำหรับทุกคนนะ ใครที่ถูกกว่านี้ใครที่กดได้ราคาดีกว่านี้ลองคอมเมนต์กันมาบอกกันหน่อยนะครับ ผมกดได้มาราคาอย่างที่เรียนให้ทราบแต่แน่นอนว่าวันนี้นะครับเราไม่ได้มารีวิวฟังก์ชันเรา recap สั้นๆแล้วกันว่า ความโดดเด่นของเจ้ามี่ Smart Oven เครื่องนี้นะครับเป็น เตาอบที่ผมถือว่าเป็นมันบวกกับเทคโนโลยีเข้ามานะครับสามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน Mi Home ได้นะครับ เราอยู่ตรงไหนเราสั่งงานผ่านโทรศัพท์เสียบปลั๊กนะครับให้มันเปิดกดอุ่นกดอบได้นะครับแล้วมันก็เตือนผ่านแอปในมือถือของเราได้นะครับและที่สำคัญนะครับมันยังมีระบบไอน้ำที่ทำให้เป็นจุดขายสำคัญที่บอกว่าขนมไม่แข็งนะครับขนมไม่กระด้างนะครับขนมปังดูดีแน่นอนวันนี้เดี๋ยวเราไปลองดูกันว่ามีกี่เมนูและทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวเราลองไปดูกันครับ เอาละครับมากันที่เมนูแรกกับเจ้าขนมปัง Royal Bread นะครับของ Farmhouse นะครับที่ เป็นขนมปังแผ่นหนา นะครับกับการ ใส่เข้าไปในเตาอบแล้วบอกว่า กรอบนอกนุ่มในนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าจะเป็นอย่างไร ก็ตอนนี้นะครับ แผ่น ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราเปิดเตา ใส่น้ำ อย่าลืมนะครับใส่น้ำทุกครั้ง ความจุน้ำเนี่ยมันคือ5 มิลลิลิตรเนาะ กลิ่นดีมาก แล้วก็อันนี้ เปิดเตานะครับ เราทำการเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน Mi Home ไปแล้ว Mi Home Smart Steam Oven รุ่นนี้เนี่ย ใช้ได้แต่ Chinese Mainland นะครับ วิธีการไม่ยาก เราก็กดไปที่ Setting ของเรานะครับ แล้วก็ เพียงแค่เรา ไปเลือก Regional นะครับ เป็น Chinese Mainland แล้วก็กดแค่บวกเนี่ย มันก็จะขึ้น เจ้า Mi Smart Steam Oven นี้มาเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองดู นะครับ อันนี้เราเชื่อมต่อแล้ว เปิดเตา ใส่เข้าไป ใส่นี่ดีกว่าอันนี้ออกนะครับ พร้อมแล้วใช้เมนูอัตโนมัติของมันได้เลยนะครับ ความร้อน 180 องศา นาน 3 นาที 30 วินาที โอเค มาครับ โปรแกรม complete ได้แล้ว เปิดมาดู กลิ่นดี ดูนะ ฟังไปพร้อมๆกันนะครับ นี่กรอบข้างๆเนี่ยขอบ กรอบแน่นอน ตัวข้างในเนี่ย นุ่มนะครับ แต่ตรงขอบเนี่ยกรอบมาก ดีนะลองดูเนี่ย ตรงกลางนุ่มนะครับ ขอบกรอบมากทั้งบนล่าง เพราะว่าเราไม่ได้ใช้เจ้าถาดอบนะครับ เราใช้ ตะแกรงใส่เข้าไปเลยนะครับ ก็ถือว่าเมนูแรกนะครับ Royal Bread ของ Farmhouse นะครับ เจ้าเครื่อง Xiaomi อันนี้นะครับทำออกมาดูดีเลยทีเดียวแหละนะ โอเค ไปเมนูต่อไปครับ มาถึงเมนูที่2นะครับกับการอุ่นครัวซอง รสเนยของเซเว่นอันนี้นะครับ ก็เป็น เมนูที่เขาบอกว่า ถ้าเอามาอุ่นในเจ้ามี่ตัวนี้เนี่ย ก็จะยิ่งอร่อยยิ่งขึ้นกรอบนอกนุ่มในเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูว่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า ก็ อันนี้มีเป็นมินินะครับเป็นครัวซองมินิ4ชิ้น ใส่นี่ดีกว่า เหมือนเดิมนะครับใส่น้ำ5 มิลลิลิตร แล้วก็ วางเข้าไป จัดเรียงสักนิดนึงนะครับ ข้อสังเกตของ เจ้ามี่ Smart Steam Oven รุ่นนี้นะคือ ความสูงของ ในตู้อบนะครับอาจจะ เล็กไปสักนิดนึงถ้าสำหรับใครที่ต้องการทำขนมปังชิ้นหนาชิ้นสูงหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติเป็นมินิครัวซองนะครับหรือความสูงประมาณสัก10 เซนติเมตร10ไปน่าจะเยอะไปประมาณสัก5 เมตร5 เซนติเมตรเนี่ยแล้วค่อยๆปล่อยให้มันฟูขึ้นไปเนี่ยผมว่าอันนี้เนี่ยพอดีนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเมนูที่2ครัวซองอุ่นครัวซองจะเป็นอย่างไร มาเสร็จแล้วนะครับ2 นาที ความร้อน200 องศา กิน เดี๋ยว เรามาลองหั่นดูก่อน1ชิ้น โอ้ยยังนุ่มอยู่เลยอันนี้ยังไม่ได้หรอ ผมว่าต้อง ใส่เข้าไปอีกหน่อย ใช้แบบแมนนวลก็ได้นะ กดไปก่อน แล้วก็หมุน อีกสัก1 นาที โอเค เรียบร้อย ลองอีกที เฮ้ยอันนี้โอเค โอ้ร้อน น่าผมว่าโอเคนะ อาจจะเป็นเพราะว่าตัวมันเองอ่ะไม่ได้กรอบมากเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว แต่ว่า ถ้าเป็นครัวซองที่กรอบมาเนี่ย อาจจะทำให้มันกรอบได้ยิ่งขึ้นกว่านี้ อันนี้มันเป็นครัวซองนิ่มแต่พออุ่นขึ้นมาเนี่ย กรอบนะกรอบเลยแหละข้างนอกแต่ไม่ได้กรอบแบบแตกกรอบแบบเปราะกัดแล้วเปราะขนาดนั้นนะครับ กรอบแบบกินแล้วก็มีความกรอบกับความนุ่มผสมกันฮะ ใช้ได้ เดี๋ยวไปเมนูต่อไปครับ มาถึงเมนูที่3นะครับกับเมนู ทาร์ตไข่ เมนูทาร์ตไข่เนี่ยผม เตรียมวัตถุดิบไว้เรียบร้อยแล้วเจ้าแป้งทาร์ตเนี่ยใช้แป้งสำเร็จรูปนะครับซื้อจากแมคโครหาได้ไม่ยากนะครับทุกสาขามีนะครับแล้วก็ส่วนผสมของตัว ทาร์ตไข่นะครับหรือว่าน้ำนะครับก็คือมีไข่ มีวานิลา มีน้ำตาลนะครับแล้วก็มีครีมนะครับตีให้ผสมกันอย่าให้มีฟองนะอันนี้เราผสมไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะเทใส่ลงไปแล้วก็ใส่โดยใช้โปรแกรมที่ตั้งขึ้นมานะครับของ Mi Home อยู่แล้วนะครับ ที่มีอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองใส่กันดูว่า <coughs> หน้าตาจะออกเป็นอย่างไร หลังจากที่เราเทส่วนผสมลงไปในเจ้าตัวทาร์ตเสร็จแล้วนะครับ ก็ ลองกดดูหน่อยว่า อ๋อตัวนี้อัตโนมัติของมันบอกว่า จะไม่มีการพ่นไอน้ำแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวใส่ไว้ก่อนดีกว่าเผื่อ โอเค เดี๋ยวใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็กดเมนูอัตโนมัติ ในนี้มันบอกว่าใช้ความร้อนอุณหภูมิเนี่ย 185 องศาเซลเซียสนะครับ ความ ระยะเวลาคือ 20 นาที เดี๋ยวเราใส่ไป แล้วก็ กด แบบนี้ เอาละครับเรียบร้อยแล้วกับเมนูสุดท้าย ทาร์ตไข่ดูหน้าตาดีมาก ดูนะครับเมนูโอ้ดีมาก โอ้ ดี กลิ่นดีสีโอเคนะครับเดี๋ยวลองดู ข้างในนี่ นุ่มเด้งสวยงาม ดี ทาร์ตไข่ 20 นาทีความร้อน 185 องศา ทำกินง่ายๆที่บ้านนะครับใช้อุปกรณ์วัตถุดิบไม่เยอะนะครับ ก็ ถือได้ว่า น่าสนใจเลยทีเดียวทั้ง 3 เมนูนะครับไม่ว่าจะเป็นขนมปังแผ่นหนา Royal Bread แล้วก็ครัวซองนะครับแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของทาร์ตไข่ ก็สามารถทำได้กับเจ้ามี่ Smart Steam Oven 12 ลิตรรุ่นนี้นะครับผมเรียกอย่างนี้แล้วกันว่ามันเป็นเตาอบที่สามารถ สร้างสรรค์ขนมปัง และเหมาะสำหรับนักทดลองนะครับ ใครที่กำลังอยู่บ้านว่างๆนะครับ หรือกำลังหากิจกรรมนะครับ เรียนรู้สูตรทำขนม หรือการอุ่นอะไรก็ตามให้ คนในครอบครัวกินนะครับ ผมว่าเครื่องนี้เนี่ยตอบโจทย์ในด้านการออกแบบดีไซน์ ราคา แล้วก็ที่สำคัญเมนูที่ออกมาทั้ง 3 เมนู ผมว่าเจ้ามี่ Smart Steam Oven รุ่นนี้เนี่ยตอบโจทย์ในราคาที่คุ้มค่า รวมถึงเทคโนโลยีที่มีแล้วก็ ในแง่ของความสวยงามที่ลงตัวเลยทีเดียวครับ และอย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง YouTube นี้ไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดทุกการติดตาม ก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ก็ ในคลิปต่อไปนะครับ ถ้าเรามี device อื่นๆ หรือ มีอะไรที่เรามานำเล่าสู่เพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวก็มาติดตามกันครับ วันนี้ไปก่อนครับ บ๊ายบาย